ยิ่งกว่านี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วรถมันวิ่งไม่ได้เลยกลายเป็นที่จอดรถ เห็นบริษัทที่อยู่ริมทาง
นี่ ใช่ใช่ ทั้งหมดกี่กิโลนะ
สุรศักดิ์เนี่ยเออหนาวหนาวกำลัง
เราเราไม่ได้มาโทษพวกเราหรอกแต่เราจะหาทางออก ผู้ว่าสุรศักดิ์ครับ
เอาคนไปตรวจสอบนะแถวนี้เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากเลยอ่ะ
ทำเลย มันไม่มีหน่วยทำสิ่งนี้แต่มันหน่วยดูอย่างนี้ก็มาดูนะดูแต่ละช่วย
ตั้งแต่มาที่แรกเลยนะฮะก็ทำ เอ็ม โอ ยู กัน ว่าเออมีข้อแต่ยังไม่มีไม่มีโอกาสได้รับ
เมียเมียโทรมา
ปกติมันเป็นอย่างนี้แหละ
กินหรือยังเนี่ยเขาเขาร้องเรียนนะไม่ได้นั่นนะฟังด้วย
แล้วทีนี้
จะเป็นปอดกันหรือเปล่าเนี่ยเจอฝุ่นแบบนี้
ว่าให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนน้อยหน่อยช่วยเขาหน่อย
ตอนนี้ถนนยังเป็นข้อพิพาทอยู่
ไปสามวันมาอาทิตย์หนึ่งมาโผล่มาสองวันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะ
ทางไปเลย
คือเขตระยองระยองก็ดูแลเขตชนก็
อันนี้ของอบต
อย่างเวลาผู้ตรวจมีหนังสือผู้ตรวจก็จะมาบอกอธิบดี
เด็กเล็กเนี่ยค่ะ เด็กอนุบาลหนึ่งเนี่ย ไม่เคยค่ะ
เดินหายใจด้วย
ช่วงช่วงช่วงเจ็ดโมงเนี่ยช่วงเด็กที่ต้องเข้าแถวหน้าสังคมเนี่ยหนักมาก
ให้ทางสิ่งอัน
คือมันมีตลอดอะเราพยายามขอร้องโดยเฉพาะผู้ขับขี่เนี่ยเราก็พูดนะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะ ต้องไปนั่งสำรวจใหม่ทำงบ
คอยติดตามเพราะผู้ว่าแจ้อยากสนิทกันเขาเคยอยู่ระยอง เดี๋ยวผม